รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะประธานคณะกรรมการกบน.นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเปิดเผยว่าที่ประชุมกบน.ได้ประชุมเพื่อกำหนดแนวทางดูแลราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยให้สอดรับกับสถานการณ์และความเหมาะสมโดยพิจารณาจากแนวโน้มราคาน้ำมันตลาดโลกที่ปรับลดลงและสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เริ่มมีรายรับเพิ่มขึ้นที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงลงสำหรับกลุ่มน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันลดลงรวม1บาทต่อลิตรซึ่งการปรับลดราคาลงดังกล่าวจะดำเนินการเป็น2ระยะครั้งละ50สตางค์ต่อลิตรได้แก่ครั้งที่1วันที่28มีนาคม68และครั้งที่2วันที่4เมษายน68เพื่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อประชาชน การปรับลดอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจากน้ำมันเบนซินดีเซลครั้งนี้เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี68ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเดินทางเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้รถที่ใช้น้ำมันโดยเฉพาะกลุ่มดีเซลคิดเป็น2ใน3ของปริมาณการใช้น้ำมันทั้งหมด เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวกระตุ้นการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวในประเทศช่วงเทศกาลสงกรานต์ สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงรายงานถึงสถานการณ์และฐานะของกองทุนน้ำมันช่วงต้นปีมกราคม 68 ถึง 23 มีนาคม 68 พบว่าฐานะกองทุนน้ำมันมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปัจจัยด้านราคาน้ำมันดิบดูไบช่วงที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวอยู่ในระดับ 80 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลส่งผลให้กองทุนน้ำมันมีรายรับเฉลี่ยกว่า 8,000 ล้านบาทต่อเดือน ทำให้ฐานะกองทุนน้ำมันจากเดิมเมื่อวันที่ 5 มกราคม 68 กองทุนติดลบอยู่ที่ 75,945 ล้านบาทบัญชีน้ำมันติดลบ 64,066 ล้านบาทและบัญชี LPG ติดลบ 47,597 ล้านบาท ปัจจุบันสถานะกองทุนน้ำมันปรับลดลงเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2568 เหลือติดลบ 60,052 ล้านบาท บัญชีน้ำมันติดลบ 14,063 ล้านบาทและบัญชี LPG ติดลบ 45,989 ล้านบาท สถานะกองทุนน้ำมันยังมีแนวโน้มที่ดีแม้ยังมีหนี้เงินกู้ที่ดำเนินการกู้ยืมจากสถาบันการเงินประมาณ 80,000 ล้านบาทหนี้ดังกล่าวจะพยายามดำเนินการชดใช้แต่ก็พยายามดูแลค่าครองชีพของประชาชนไม่ให้ประชาชนขาดทุน นายพิรพันธ์ยังบอกถึงส่วนการพิจารณาค่าไฟงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคม 68 กำลังพิจารณาให้เหมาะสมปรับลดเท่าที่จะสามารถทำได้ ยืนยันว่าทำงานทุกวันพยายามหาทางทำให้ลดให้ได้แต่จะลดลงกี่สตางค์ยังไม่สามารถพูดได้
กระทรวงการคลังของไทยออกมาย้ำนะครับว่ามีเป้าหมายสำคัญในการเดินหน้าแก้ไขในเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนครับล่าสุดออกมาเปิดเผยความคืบหน้าสำหรับนโยบายซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคาร นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังออกมากล่าวครับถึงความคืบหน้าสำหรับการดำเนินการมาตรการซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคารว่าจะมีความชัดเจนเมื่อใดก็บอกนะครับว่าตอนนี้มีความพยายามว่าต้องการที่จะเร่งเดินหน้าให้ได้โดยเร็วก็เพราะว่าเรื่องของชาติบ้านเมืองนี้ไม่สามารถจะรอช้าได้ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้จะมีความชัดเจนก่อนเข้าสู่ไตรมาส 3 ช่วงเดือนมิถุนายนได้หรือไม่นั้นก็บอกว่าตอนนี้มองเอาไว้นะครับว่าต้องการจะให้เดินหน้าแบบเร็วที่สุดครับ ก่อนหน้านี้นายพิชัยก็เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้มีการเตรียมพร้อมสำหรับการใช้เงินกองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงินอยู่ที่ระหว่าง 20,000 ถึง 30,000 ล้านช่วยกลุ่มหนี้เสียไม่เกิน 100,000 บาทซึ่งจากข้อมูลนะครับมีอยู่ที่ประมาณ 3,500,000 คนมีหนี้คงค้างอยู่ที่ประมาณ 124,000 ล้านบาทซึ่งหาก 3 ปีสามารถชำระได้ปกติก็เชื่อว่าจะสามารถล้างสถานะเครดิตได้และยังเชื่อว่าจะสามารถช่วยลดตัวเลขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนในภาพรวมของไทยได้อีกด้วยครับ สำหรับผู้ที่จะเข้ามาซื้อหนี้จากธนาคารนายพิชัยกล่าวว่าในตอนนี้กำลังหารือแล้วก็กำลังที่จะพิจารณากันอยู่อาจจะมีการใช้บริษัทบริหารสินทรัพย์ที่มีอยู่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นการตั้งใหม่ก็ต้องมาหารือกันก่อนนะครับแต่ก็ย้ำว่าต้องการจะเดินหน้าให้ได้โดยเร็วไม่ให้นานเกิน3เดือนหรือว่า6เดือนครับ โดยหลังจากที่ซื้อหนี้มาแล้วก็มีความจำเป็นว่าต้องดึงลูกหนี้มาเพื่อเจรจาและต้องประกาศว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่มีการลงโทษเพราะว่าต้องการจะแก้ไขปัญหาจริงๆให้เข้ามาคุยกันเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นจากการค้าการลงทุนหรือว่าเศรษฐกิจที่ไม่ดีและกลุ่มนี้สามารถแบ่งออกมาได้เป็น2ส่วนด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่มีความสามารถชำระในช่วงก่อนโควิดเป็นลูกหนี้ดีและกลุ่ม2ก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีความสามารถครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถแก้ปัญหากลุ่มหนี้ต่ำกว่า 100,000 บาทนี้ได้ภาพรวมหนี้ครัวเรือนของไทยก็จะลดลงเพราะว่ากลุ่มนี้มีจำนวนค่อนข้างมากโดยสิ้นปีนี้ก็คาดว่าหนี้ครัวเรือนนั้นจะลดลงมานะครับเหลือที่ประมาณ88%และถ้าเกิดว่าสามารถแก้ลูกหนี้ต่ำกว่า 100,000 บาทนี้ได้หนี้ครัวเรือนก็เชื่อว่าจะลดลงไปมากกว่านี้อีกครับขณะที่กลุ่มลูกหนี้เกิน 100,000 บาทก็เป็นกลุ่มที่ต้องมีการหารือกันต่อไปโดยต้องมาดูกันต่อนะครับว่าธนาคารนี้จะมีการปรับโครงสร้างนี้เองได้อย่างไรครับ นายสุรพลโอภาสเถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดออกมาเปิดเผยนะครับว่า สำหรับแนวคิดของภาครัฐในการซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคารในตอนนี้ยังมองไม่เห็นถึงข้อมูลเชิงลึกและข้อสรุปที่ชัดเจนถึงแนวทางและวิธีการที่จะนำมาดำเนินการปัจจุบันแบ่งคนเป็นหนี้ออกมาได้3กลุ่มด้วยกันคุณผู้ชมก็คือ1นะครับเป็นกลุ่มคนที่เป็นหนี้ดีที่กัดฟันผ่อนชำระ2ครับเป็นกลุ่มหนี้เสียเพราะโควิด -19 แล้วก็ไม่มีกำลังผ่อนชำระคืนสุดท้ายคือกลุ่มที่3ครับเป็นกลุ่มที่หนี้เสียมานานแล้วไม่รู้ว่าหลังจากนี้ต้องทำยังไงต่อไป ก็ย้ำนะครับว่าต้องการจะให้ภาครัฐนั้นมีการเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้โดยเน้นไปที่กลุ่มหนี้ต่ำ 100,000 บาทที่ตอนนี้พบว่ามีอยู่ประมาณ 3,500,000 คนคิดเป็นมูลหนี้อยู่ที่ประมาณ 123,000 ล้านบาทและเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากโควิดก่อนเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นหนี้เสียนอกจากนี้นะครับย้ำว่าต้องมีบรรษัทบริหารสินทรัพย์หรือว่า AMC ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือว่าเอกชนมาช่วยการรับซื้อหนี้ไปบริหารอาจจะเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีจำกัดก็ได้ครับ นายสุรพลกล่าวต่ออีกนะครับว่าหนี้เสียหรือว่า NPL ในภาพใหญ่ณเดือนมกราคมปีนี้พบว่ายังคงมียอดคงค้างอยู่ที่ประมาณ 1,220,000 ล้านบาทจำนวนบัญชีอยู่ที่ประมาณ 9,500,000 บัญชีคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 9 ของยอดหนี้ครัวเรือนส่วนใหญ่ในเครดิตบูโรที่ 13,600,000 ล้านบาทถ้าเกิดว่าแยกตามยอดหนี้คงค้างตั้งแต่ 100,000 บาทลงไปจนถึงมากกว่า 1 ล้านบาทก็จะพบว่ายอดคงค้าง 100,000 บาทลดลงไปที่ NPL มีอยู่ 3,400,000 คนที่เป็นลูกหนี้ NPL ที่มีหนี้แสนบาทลงมาอยู่ตรงนี้คิดสัดส่วนนะครับเป็นร้อยละ 65 ของจำนวนรายลูกหนี้ที่เป็น NPL ยอดหนี้คงค้างกลุ่มนี้มีจำนวนที่ประมาณ 123,000 ล้านบาทเกือบ 4,700,000 บัญชีครับ